อิสานบ้านดงบังมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมในสวนพี่น้อง ตัดหญ้าออกจากสวนฝรั่งแล้วก็นี่ละพี่น้อง ต้นมะเงาะนี่ เพราะว่าหญ้าก็ท่วมมันก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ สวนบักสีดาก็ได้ส่วนหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เงาะ ก็ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังหกอยู่นี่ แต่ว่าก็ยังดี เสร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็บักสีดาก็ใหญ่เร็วเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน หน่วยเขาก็ใหญ่เร็ว ก็ต้องมาไล่ห่อกันอีกเทื่อนึง แต่ว่าก็ตัดหญ้าออกแล้วพี่น้อง โซนนี่ แล้วก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องหญ้าปานใดดอก แต่ว่าก็ถ้าหน้าฝนเฮาตัดดูๆ ก็มันได้ตัดดู เดี๋ยวตัดเดี๋ยวก็แตกใหม่ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวก็แตกใหม่ ก็ปล่อยห่างๆ ไปค่อยตัด ตัดออกก็จั่งซี้แหละพี่น้อง มีแต่หญ้ามันงาม ตัดออก แต่ว่าถ้าสิตัดก็ต้องหมายความว่าตัดดูมันบ่ไหวพี่น้อง ถ้าตัดดูๆ ก็ปล่อยให้เขาคลุมดินไว้จักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาตัด บ่เป็นหยัง หญ้าตัดออกก็กองไว้อยู่นี่ละพี่น้อง เป็นปุ๋ยไป ย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยไปคือเก่า แต่บัดนี้บักสีดาก็เริ่มใหญ่ ก็ต้องมาไล่ห่อกันต่อไปมื้อหลังหมดแล้วพี่น้อง พอห่อแล้วบักสีดาก็ได้ พอห่อแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นมา ตามกันมาแล้วพี่น้อง ก็ต้องค่อยๆ ทำไป พอจักหน่อยนี่ ห่ออีกสามเที่ยวนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบพี่น้อง ต้นหนึ่งตกหลายหน่วยอยู่ แต่ว่าฤดูนี้มันก็หน้าฝน พอเข้าฤดูแล้งก็ เป็นอีกจังหนึ่ง พอห่อเบิดแล้วพี่น้องเนี่ย แต่ว่าก็เดี๋ยวคันไล่ห่อกันต่อไป ถ้าห่อซ้าหลายก็แมงมา แมลงมาเจาะ แมงวัน ย้านแมงวันทองอะนะพี่น้อง เนี่ย หน่วยอากลากเลย เดี๋ยวก็ทยอยห่อไปเรื่อยๆ หน่วยหนึ่งก็ ต้นหนึ่งก็หลายหน่วยอยู่ เดี๋ยวก็สิแวะ พอตัดหญ้า ทำงานตัดหญ้าพี่น้อง อยู่ในสวนบักสีดาก็บ่ได้แวะ มึงไปลงไปเบิ่งกอหน่อไม้หลายมื้อแล้ว โอ้ย กอหน่อไม้ กอหน่อไม้ไผ่เลี้ยง มันยาวเป็นลำเบิดแล้วบุ เพราะว่ามัวแต่ตัดหญ้าอยู่ในสวนฝรั่ง แล้วก็ห่อฝรั่งไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่ทยอยห่อไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวสิห่อบ่ทันจั่งซี้นะ ก็ต้องทยอยห่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งกอหน่อไม้พี่น้อง ตัดหญ้าก็ยังบ่ทันได้แล้วดอก ฮกเอเล่คือเก่า แต่ว่าก็ได้เป็นบางส่วนแล้วก็ถือว่าโอเค ค่อยๆ ทำไปพี่น้อง บ่ได้รีบเร่งอิหยัง เพราะว่าโซนฝั่งนี้ เอาก็ปลูกบักเงาะไว้ บักเงาะก็กำลังแตกยอดออกมา ก็เลยตัดหญ้าให้เขาแหน่จักหน่อย ได้ไปส่วนหนึ่งแล้ว ก็ยังอีกบ่หลายดอกพี่น้อง พอเห็นเขาแตกยอดขึ้นมา ยอดเขาเดินก็โอเค ชื่นใจ โอ้ย ม่วนแล้ว เดี๋ยวลงไปเบิ่งกอหน่อไม้กันพี่น้อง ว่าหน่อไม้มันเป็นลำหมดแล้วเป็นยัง กอนี่ก็ โอ้ย ขึ้นมาอีกหลายหน่อเลยพี่น้อง ยาวแล้ว สิได้เอาไปแปรรูป คันมันหลายก็ พุ้นเป็นลำแล้วพุ้น เป็นลำก็ปล่อยให้เป็นลำไป เพราะว่าหน้านี่มันก็ออกหลาย กอเดียวเนี่ยก็เป็นเกือบ 20 หน่อแล้วพี่น้อง อ๋อ นี่ก็อีกเนี่ย อันนี้ก็ยาวแล้ว เดี๋ยวตัดไป ไปเผา คันบ่เผา เผาบ่ไหวก็ หน่อนี่ก็เป็นลำแล้วพี่น้อง ว่านะ ยาวแล้วก็ปล่อยให้เป็นลำไป หน่อนี่ก็สงสัยสิได้เอาไปเผา แปรรูปไว้ ซั่นก็แบ่งปัน แต่มีแต่หน่อยาวๆ โอ้ย เป็นลำเบิดแล้วเนี่ย คันบ่ได้ตัดก็เป็นลำ นะ กอนี้ก็ โอ้ เป็นหลายสิบหน่อพี่น้อง กอนี้ก็ได้ อ้าว กอนี้ก็มีพี่น้องเนี่ย อ้าว เป็นสิบคือกันนี่ก็ได้ บ่ตัดก็เป็นลำ บ่เอาไปแปรรูปมันก็เป็นลำเบิด เป็นลำแล้วก็หน่อก็บ่ค่อยออกพี่น้อง ถ้าเฮาบ่สับบ่นั่นไปก็ได้ ก็นะ เป็นหน่อเบิดแล้ว กอนี้ก็อีก อ่อน มีแต่หน่อ ก็ได้เอามาสับไปแปรรูปแล้วก็แบ่งปันคนบ่มี แบ่งปันกันไป คนที่บ่มีก็ให้ไปแบ่งปันพี่น้อง เอ้ย กอนี้ก็ โอ้ย เป็นลำอีกแล้วเนี่ย คนหลายพี่น้องหลาย กอนี้อีก บ่ได้เข้าไปเบิ่งจ้ะพี่น้องนี่ กอนี้ก็สิหลายอยู่นี่ กออยู่ฝั่งพู้นอีก มีแต่ป่าหน่อไม้ นี่ก็ติดสวนแล้วพี่น้อง ติดไฮ่ แต่ว่าฝั่งนี้ก็ ปีนี้ก็น่าจะลงเงาะ เงาะ ลำไย ทุเรียน ไปจั่งซั้นพี่น้อง ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นกอหน่อไม้มาฝั่งนี้ โอ้ กอนี้ก็หลาย เป็นหน่อเป็นลำหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ต้องสับไป ไปเผา แปรรูปไว้ ถ้ากินยามหน้าแล้งพุ้นละพี่น้อง ปีหน้า หน่อไม้สี่กอพี่น้อง พอสิสับมาเบิดทั้งแปดเก้ากอนี่ก็ เท่านี้ก็น่าจะพอซะก่อน พอได้เผาแล้วก็แปรรูป เฮ็ดไว้เป็น ว่าจะกิน ต่อไปปีหน้า ยามมันหายากพู้นละพี่น้อง แล้วก็พอได้แบ่งปันพี่ๆ น้องๆ ที่เพิ่นบ่มีกอหน่อไม้ ก็ให้ได้ไปแปรรูปเผา แล้วก็เคี่ยนไว้ เก็บไว้ถ้ากิน ปีหน้ายามมันหน้าแล้งมา มันบ่ค่อยมี พี่น้อง คือว่าหั่นล่ะ เฮาก็ต้องแปรรูปยามมันออกหลายจั่งซี้ไว้ เก็บไว้ ถนอมอาหารเก็บไว้ถ้ากินตอนมันบ่มี นี่ก็ได้เผาไป ได้แปรรูปไปสองชุดแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง พอได้แบ่งปันไปให้พี่ให้น้อง ให้คนที่บ่มี ได้ไปแปรรูปเก็บไว้ถ้ากินต่อไป เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกแล้วพี่น้องนี่ เพราะว่าหน่อมันก็แทงขึ้นมาเรื่อย พอเฮาสับมันออกมา ก็หน่ออื่นเขาก็ขึ้นมา แตกออกมาเรื่อย ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ไปแล้วครับ